มาพูดถึงภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องบอกว่าโอ้โหงานแน่นงานชุกส่งท้ายปีนะคะยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ปัญหาเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน วันนี้ท่านนายกค่ะก็มีภารกิจลงพื้นที่ไปที่จังหวัดน่านนะคะไปติดตามประเด็นการเจรจาแก้หนี้นอกระบบที่ทางรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญ เพื่อหวังฟื้นฟูความเป็นอยู่และสร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะประกอบด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกเดินทางนะคะจากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ค่ะที่ดอนเมืองไปยังท่าอากาศยานน่านนครตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านค่ะซึ่งแน่นอนค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงไปติดตามประเด็นเรื่องของการเจรจาการแก้ไขหนี้นอกระบบในพื้นที่จังหวัดน่านโดยมีการร่วมประชุมค่ะหารือกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องและไปร่วมรับฟังการเจรจาแก้ปัญหาหนี้นะคะระหว่างประชาชนที่ตอนนี้เป็นลูกหนี้อยู่เยอะเลยกับหน่วยงานต่างๆก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพในช่วงเย็นวันนี้นะคะสักประมาณ 4 โมงนะคะ 4 โมงนิดๆก็จะเดินทางกลับสำหรับข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทยตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็ระบุว่าจังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีการลงทะเบียนหนี้นอกระบบนับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 22 ธันวาคมเนี่ยรวมแล้ว 568 รายมีมูลหนี้รวมกว่า 33 ล้านบาทนะคะ